กกไม้ใหญ่ใบบ่มี สาวผู้ดีบ่มีศีลสร้าง เป็นแม่ฮ้างแล่นขึ้นแล่นลง เป็นพระสงฆ์วินัยบ่ครอบ เหมือนผีปอบกินตับกินไต พี่น้องเอ๋ย ก็ขอสวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วกับฮักผญาคำคมนะครับ ก็ได้นำผญาพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาฝากเช่นเคยนะครับ ซึ่งความหมายผญาบทนี้เป็นสี่ประโยคก็คือว่า ต้นไม้ใหญ่ แต่ไม่มีแก่น ไม่มีใบ ทำบ้านสร้างบ้านไม่ได้ ให้คนอาศัยไม่ได้ หญิงสาวสวย แต่เลวทรามไร้ศีลธรรม เขาก็เรียกว่าสวยแต่รูป จูบก็ไม่หอม หญิงม่ายที่เที่ยวขึ้นบ้านเล็กบ้านน้อยบ้านใหญ่บ้านนี้ ตั้งวงสนทนากินเหล้ามั่วอบายมุข มันก็ไม่ดี พระสงฆ์ที่ไม่มีวินัย ไม่มีศีล เหมือนกับผีกับเปรต ที่กินแล้วก็เอาเปรียบชาวบ้าน เพราะฉะนั้นผญาบทนี้เขาสอนให้รู้จักการดูคน การดูพระ การดูสิ่งต่างๆ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราต้องพินิจพิจารณานะครับ แต่ในทางพุทธศาสนานี่ระบุไว้ชัดเจนเลยว่า คนแบบนี้จะเป็นอย่างไร คนแบบนี้จะเป็นอย่างไร อย่างเช่น ในระดับเป็นผู้ปฏิบัติธรรมนะ ปฏิบัติธรรมเนี่ย ตัวที่เป็นตัวชี้วัดของสิ่งเหล่านี้ก็คือพรหมวิหารธรรม ก็คือธรรมของพรหม ก็คือว่าคนนั้นบำเพ็ญพรหมวิหารสี่เต็มหรือยัง มีเมตตาไหม มีกรุณาไหม มีมุทิตาไหม มีอุเบกขาไหม ถ้าท่านมีสี่ข้อนี้ ก็หมายความว่าท่านเป็นผู้ปฏิบัติธรรม แต่ท่านยังไม่มีสี่ข้อนี้เลย จะบอกว่าตัวเองปฏิบัติธรรมนั้นก็เป็นไปไม่ได้ ก็เพียงแค่ปฏิบัติเพื่อหาข้าวกินเฉยๆ ไม่ได้ปฏิบัติเพื่อจะให้เกิดความหลุดพ้น ให้เกิดความจำเริญใจ สามารถเป็นผู้นำวิญญาณทางคนอื่นได้ แต่ถ้าระดับอริยบุคคลแปดจำพวก ท่านก็มีตัวชี้วัดไว้อยู่ว่า ในระดับขั้นต้นนี่ ในระดับโสดาปัตติมรรค โสดาปัตติผลเนี่ย ท่านต้องมีสังโยคสาม ต้องละสังโยคสามให้ได้ ถึงจะชื่อว่าผู้ที่อยู่ในระดับอริยะขั้นต้น สังโยคสามก็คือ หนึ่ง เขาเรียกว่าสักกายทิฏฐิ การถือกาย การถือตน การยึดมั่นถือมั่นในตัวในตน ไม่มี ข้อที่สองก็คือ วิจิกิจฉา ความลังเลสงสัยในสิ่งต่างๆ สงสัยในหัวข้ออรรถหัวข้อธรรมพุทธเจ้า สงสัยในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าว่ามีจริงหรือเปล่า พุทธเจ้าเป็นอย่างไร สรุปก็คือว่าสงสัยในสิ่งที่หาประโยชน์ไม่ได้ ถ้าละข้อนี้ไม่ได้ก็ไม่ได้เป็นอริยบุคคลขั้นต้น ข้อต่อไปก็คือสีลัพพตปรามาส ก็คือถือศีลแบบผิดๆ ถือศีลแบบไม่ได้อยู่ในครรลองคลองธรรม ถือศีลแบบคิดเอาเอง ไม่ใช่ศีลในทางพุทธศาสนา แต่คิดว่ามันเป็นศีล มันเป็นสิ่งที่ดี ก็ยึดถือกันมา ปฏิบัติกันมา บอกว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์เขาทำอย่างนู้นทำอย่างนี้ แต่ถ้าไปตามธรรมวินัยแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกันเลย มันขัดต่อพระธรรมวินัย ตรงนี้ก็เขาเรียกว่าสีลัพพตปรามาส ก็คือประพฤติศีลแบบลูบๆ คลำๆ ไม่ได้รู้จริงเลยนะครับ ก็คงจะฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผม